เรามีเมียบ่ บ่มีครับ บ่
บ่มี อาจสิหมาน
เป็นจังได๋ก็ติดมา
ครับ
ผู้เพิ่นมีใจศรัทธา
อ๋อ ครับ
ให้ไปหามาเฮ็ดใหม่ เพราะว่าหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นมันคับแคบ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับ วันนี้ผมเดินทางมาส่องตัวเลขนะครับ เลขรถที่ขนศาลปู่ขาวนะครับ มาตั้งที่วัดบ้านพะเนานะครับ ส่วนตัวเลขที่ขนศาลปู่ขาวมาจะเป็นเลขอะไร แล้วก็อาจารย์แมวนะครับคุณผู้ชมจะเปิดเผยความฝันว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ไปกันเลย แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ งามในตาอีหลี ครับ
แต่พวกดั้งเดิมมันบางเทื่อมันออกมา มันประยุกต์ บางเทื่อมันก็เสีย
เพิ่นแถมโต๊ะมานำบ่ครับนี่
โต๊ะนี่ก็ซื้อแล้วว่าไปมาแต่ก่อนนี่เพิ่นรวม โต๊ะนี่มันชุดนี่มัน 5,000
อ๋อ
มาเนี่ยคุยว่ามันก็อาศัยกันดู เพิ่นก็ว่า
อ๋อ เพิ่นก็เลยลดให้
เอา 30,000 รวม ตีรวมเลย
ตีรวมเบ็ดเสร็จเลย ครับ ตีรวมเบ็ดเสร็จเลย 30,000 พอดี บ่มีเศษ บ่มีเหลือนะครับ
แต่ก่อนตอนนั้นมัน 20,999
ครับ
39,999 ตัวนี้ชุด
ครับ
5,000 แต่ว่ามา
เพิ่นก็เลยแถมให้เลย
เออ กลับมานั่งของอาจารย์นั่งไหน
โอ้ มานั่งพร้อม
ที่ข้างใน ที่ชุดมันอยู่ข้างใน
โอ้ โอ้ มานั่งอยู่ข้างในรถพี่
ที่
โอ้
ของ
โอ้ โอ้ โอ้
ของไหว้
บันไดก็มี
บันได เออ
บันไดก็อยู่ข้างใน
บันไดของไหว้ยังขึ้น
อ๋อ ของเซ่นไหว้เพิ่นก็ให้มาพร้อม
อ๋อ เดี๋ยวไป
ก่อนสิยกลงจากรถ <laughs> ก่อนสิยกลงจากรถเพิ่นก็ให้พร้อม ของเซ่นไหว้
มาแบบอันนี้เลยเลย เอามาแบบมงคลเลยเลย
ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด
เชิญมาแล้วครับ
เชิญเพิ่นมาอย่างคักเลย เชิญเพิ่นขึ้นรถมาพร้อม
เออ
นี่คือศาลปู่ขาวนะครับคุณผู้ชม ศาลปู่ขาวมาฮอดแล้วครับ
ส่งให้
เดี๋ยววันที่เท่าใดสิขึ้นศาลปู่ขาว เดี๋ยวเฮาถามอาจารย์แมวนะครับคุณผู้ชม สิตั้งศาลปู่ขาว เดี๋ยวเราถามอาจารย์แมวนะครับ นี่คือศาลปู่ขาวนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุ ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทางช่อง Khon Surin TV ด้วยนะครับ แกะรถแกะออกครับผม แกะเลยครับ อ่ะ เพิ่นสิเอาลงไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาลงไว้ก่อน ดวงถือว่าดวงดีเด้นี่ มาทันพอดี ได้มาส่องทะเบียนรถปู่ขาวนะครับ ทะเบียนรถที่ขนศาลปู่ขาวนะครับคุณผู้ชม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันเด้อ พิมพ์สาธุสาธุ ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ กับทางช่อง Khon Surin TV นะครับ ครับ ถ้าลงแลกเกอร์นี่มันสิเอาไว้ด้นครับ ครับ ครับ ขนลง ขนลง หนักบ่ครับนี่ หนักบ่ ว้า พอแล้วอยู่บ่ เอาตัวตั้งลงก่อนบ่ครับ โอ้ ตัวตั้งขาลงก่อน ต้องลงแลกเกอร์ใหม่ครับ อ๋อ ยกตัวตั้งขาลง โอ้ ยกขาลงก่อน
ก็รอศรัทธาจาก
ยกครับ
เสี่ยเล่บ่ได้ซื้อเด้อ ท่านนายกเป็นคนซื้อ
<laughs> ท่านนายกเป็นคนไปเอามา
แม่น ท่านนายกเป็นคนไปซื้อเด้
ครับ
แต่ว่าเงินของเสี่ยเล่
ครับ
ต้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งบ้านเลขที่ก็แล้วเนาะ
ครับ ที่ก็คงสิเป็นมื้อขึ้นศาล เดี๋ยวเป็นมื้อขึ้นศาลนี่เป็นมื้อใด เดี๋ยวเราไปฟังจากปากอาจารย์แมวเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากอาจารย์แมวเองเนาะ ว่าสิเป็นมื้อใดนะครับคุณผู้ชม ถือไว้ก่อนบ่ครับ โอ้ เอา สู้ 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 หนักบ่นี่ บ่หนักส่ำใดเนาะ ปู่เราบ่ทันขึ้นอยู่ดอก <laughs> ปู่ขาว ปู่ขาวบ่ทันขึ้นอยู่ดอกครับ
ปู่ขาวนี่เรามีเมียบ่
บ่มี อ๋อ ครับ อ่ะ ตั้งเก็บแจบ พี่หันหน้ามาพี่ก่อน ฮะ อวยให้ถืก อวยให้ถืก
ว่ามันเป็นทีแล้วนี่ มัน
หนักบ่ หนักบ่
พอดีเป๊ะ ให้เบิ่งก่อนเนาะนะครับ ยังบ่ทันเอาไปตั้งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมา
คนหามสองคน คนหามศาลปู่ขาวนะ สองคน เฮ้ย บ่ถืกบ่
เอาหาไหม เอาไหม
เอาหันให้ถืก หันให้ถืก
เออ
มันต้องเกี่ยงกันอันละหน่อย อันละหน่อยมั้ง
บ่แม่น
มันค้างอยู่ประมาณนี้แหละครับ ผมว่า เอาแกนให้มันส่ำกันนะครับ มันบ่ลง มันบ่ลงฝั่งหนึ่ง โอ้ย บ่ได้ดอกครับ มันเทิร์นอยู่ฝั่งหนึ่ง อย่ามันหัก เอาให้มันแม่น มันลายนี่จังแม่นครับ เออ นี่ลายนี่แม่นครับนี่
เมื่อกี้ผมเห็นคือมีตัวเลขอยู่ในต้นเสานี่ไหม
เออนี่
ฮะ
<laughs>
นี่
คูณคูณคูณ
เออ เอา 100 คูณ
<laughs>
120 สี่
20 แม่นว่าคุณสร้างมันลงบ่ได้เด้
คือมื้อนี้สิเอาตั้งไว้บนนี้ก่อนนะครับ
ตั้งไว้นี่ครับ
เดี๋ยวใดมือจักสิแห่ไปวัดนะครับคุณผู้ชม
มันก็ตั้งยังสี่ละแม่นละ
แม่นล่ะครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
ฮะ
100 คูณ 100 คูณ
ร้อย
120
100คูณ 120
แล้วก็มีสี่ เอาหมด
ครับ เอาเบิร์ดตัวเลข
ตัวใดครับมาไรมีเลขเอา
<laughs>
ก็ต้องเอาวันที่ไปเป็นบ้านเลขที่หลังนี้
มันจะได้มันว่าง
ผมสิส่องแต่ทะเบียนรถ
อ๋อจะสิเออ
โขนมา
มื้อนี้วันที่
หืม
18
สิบ
เอาวันที่ที่ไปตั้งอยู่วัดนี่
อ่า ครับ
เป็นบ้านเลขที่หลังนี้
เอายกหันหน้าออกมาข้างนอกเด้อครับ เด้อจะสิงาม เออ เอาหันหน้ามาข้างนอก เออ นี่ โอ้ย สุดยอด สูงสูงขึ้นไปอีกครับ สูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีก เออ นั่น โอ้ย งามครับ
อ้าว
ตั้งง่ายๆมันมีบอกว่าตั้งที่ว่าง
มี เด้
อ๋อ งามแห้งงามแห้ง
งามงามงามเฮือนปูขาว
อ่ะ ศาลปู่ขาวครับ ครับ นี่คือศาลปู่ขาวนะครับ คุณผู้ชมกำลังทาสีตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับ ลงแหลกกำลังลงแหลก
ครับผม
โอ้ โอ้ งามเนาะ เหลื่อมมอมาบเลย
นี่
เหลื่อมคักเลยศาลปู่ขาว
ย่ำเลยครับ มันมาแหงต้องย่ำอีก เขาท่าน้อยๆมาท่าอีก
งามแห้งงามแห้ง โอ้ย เหลื่อมมงๆเลยว่ะเฮ้ยนี่
งามงามมามงครับ
งามแห้งงามแห้ง
จะได้โชคได้ลาภได้บุญเลย
เดี๋ยวเตรียมขึ้นศาลพร้อมกันเด้อครับ เด้อ วันที่ 21
เดือนใต้ครับเดือนใต้
เป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่ะ ให้พี่น้อง
ไปสิบ่ได้อยู่นำ
มาขึ้นศาลพร้อมกันนะครับ
จังหวัดน่ะ
เริ่มเวลาตั้งแต่พุ่นละ9 โมงเช้าเป็นต้นไป
มื้ออื่นบ่ครับ
วันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์
ไปจังหวัดน่าน
ขาว
ขึ้นศาลปู่ขาวใหม่
ผมได้มีส่วนร่วมให้ว่าข่อยจะเฮ็ดส่วนร่วม
<laughs> กำนัน
จังหวัดน่าน
ท่านนายกก็มีส่วนร่วมคือกันนะครับ เออ งามแห้งงามแห้งครับ
จังหวัดน่าน
โอ้ไป
ว่าสิไปเออ
งามงามงามครับผมงามครับ สุดยอดเลยศาลปู่ขาวนะครับคุณผู้ชม
ไปจังหวัดน่านไปตัวเมือง
เลขที่ขนศาลปู่ขาวมานะครับคุณผู้ชม เลขรถส่องเลขรถที่ขนศาลปู่ขาวมาสวยงามมากก็คือ3754โอ้ สวยงามสวยงาม
งวดเมื่อกี้ให้ยังก็
อะไรนะ ไหนไหนไหนทำมือสิ463
ถึกหลายไปไหน
เออ เออ เออ
6 3
ไหน
นี่
ฮะ
สี่ 13
อ๋อ
เออ นี่ดูนี่
มันวุบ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 เข้ามาเลย วุบวุบเข้ามานอนฝันได้ วุบแวบแวบแวบเข้ามา 463
ดู สาม โอ้ย รู้เลย รู้เลย ว่าไม่รู้
ถูกเยอะด้วย ถูกเยอะด้วย นี่ทะเบียนรถนี่
เอาแล้ว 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 นี่ นี่
มีตัวเลขบ่ข้างใน บ่มี
มีแค่นั้นแหละ 100 คูณ 20
100 คูณ 20
เอาเลขรถพุ่น เอาเลขรถพุ่น
ทะเบียนรถแล้วครับ เลขทะเบียนรถ เอ้า นี่เด้ 100 คูณ 20
โอ้ ขนาด
<laughs> เออ 100 คูณ 20 100 คูณ 20 อาจารย์มาเบิ่งเขาอันนั้นบ่
เป็นหยังอาจารย์
มาเบิ่งเขาอีหยังก่อ
เออ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ศาลมาให้ปู่ขาวใหม่เนาะ
อ๋อ
ที่นี่ก็ตอนเพิ่นเอามาก็ยังบ่ทันได้มาเบิ่ง
ค่ายากอยู่
ค่ายากแขก เอาเพิ่นได้เอามาลงไว้ อยากฮู้ว่ารถคันใดเอามา
อ๋อ ก็เลยสิเบิ่ง
ก็น่าสิเป็นคันนี้
แม่น
อ๋อ รถคันนี้เหรอครับ
เที่ยวเพิ่นก็สิให้โชคให้หมานอยู่แล้ววะ
รถขนสารมา โอ้ เป็นรถนายกสำตัวนี่
รถคนธรรมดาเด้
โอ้ เป็นคนธรรมดาตัวนี้
เมืองจันทน์เนาะ
ครับ
โอ้ อาจสิหมาน
อาจจะหมาน
มาตัวนี้เด้อ
โอ้ ครับ อาจสิหมาน
เป็นจังได๋ก็ติดมา
ก็ติด
อยู่ในนี่คือมีแล้วสอง
ครับ
อยู่ในนี้มีแล้วสอง
เด้อ
มีสองโต อ๋อ
โตที่สามอยู่หม่องใดก็บ่ทัน
อยู่นี่มี
บ่ทันบอก
ครับ ตัวสามนี่
อยู่หม่องนี้มีสองโต ตัวที่สามหาเอา
แล้วเกิดไว้ก่อน
โอ้ โอ้ เฮ็ดให้ใหม่เลยบ่เนี่ย
เฮ็ดให้ปู่เพิ่นใหม่
ครับ ตัวนี้เป็นศาลปู่ขาวที่ได้มาใหม่แม่นบ่ครับ
ได้มาใหม่
อ๋อ
ญาติพี่น้องล่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นมีใจศรัทธา
อ๋อ ครับ
ให้ไปหามาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ เพราะว่าหม่องอยู่หม่องแคบ
ครับ
ฝนมาก็เปียกเละเล่นเหมิด
ครับ
เอาเลยว่าซอยกันเนาะ พี่น้องกัน ซอยกันไปผู้ 9 บาท 20 บาท
ครับ
เออ ก็คือเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้อง
ครับ
เออ คือเพิ่นน้ำจิตน้ำใจ ทุนของเพิ่นเองเพิ่นซอย
ครับ
เพิ่นคนทำบุญ
ครับ
ทีนี้เพิ่นก็ได้เอามาลงไว้ซะก่อนเนาะว่าบ่ทันฮอดมื้อมันเนาะ
ครับ
มื้อเพิ่นสิเอามา
ทาแล็ก
ทาแล็กให้งาม
ใหม่ โอ้ เพิ่นสิ
ให้มันเหลื่อม โอ้ ครับ
ทีนี้พี่น้องก็จะได้ซอยกันเช็ดกัน ลงแล็กใหม่
ครับ
งวดนี้
ครับ
ก็คือสิเห็นแหละเนาะ
ครับ
นั่นล่ะอยู่ในหั้น
มีอยู่สองตัว
อยู่ในหั้นแหละ อยู่ในหั้น
อยู่ในนั้นมีอยู่สองตัว แต่บ่ฮู้ว่าตัวใดเนาะ
ว่าตัวใดมันสิมาอยู่ตำแหน่งใดเด้อ
ครับ
เออ ตอนนี้บ่แม่นว่าบ่แมวอาจารย์แมวบ่เลขเด้
ครับ
คือว่ามันเกี่ยวๆ กันในนิมิตความฝันอยู่
ครับ
มันเห็นแนมเบิ่งมันมีมาสองแล้วนั่นอยู่ในหั้น
ครับ
อาจสินำโชคให้หมู่เฮาก็ได้รถตัวนี้เนาะ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับ นี่คือศาลปู่ขาวนะครับ คุณผู้ชม กำลังทาสีตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับ ลงแล็ก กำลังลงแล็ก
ครับผม
โอ้ โอ้ งามเนาะ เหลื่อมมอมาบเลย เหลื่อมคักเลย ศาลปู่ขาว
ของท่าน้อยๆ มาท่าอีก
งามแฮง งามแฮง โอ้ย เหลื่อมมงๆ เลยว่ะเฮ้ย
งาม งาม มงๆ ครับ
งามแฮง งามแฮง
จะได้โชคได้ลาภได้บุญ
เดี๋ยวเตรียมขึ้นศาลพร้อมกันเด้อครับเด้อ วันที่ 21
เดือนใต้ครับ เดือนใต้
เป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่ะ ให้พี่น้องมาขึ้นศาลพร้อมกันนะครับ เริ่มเวลาตั้งแต่พุ้นละ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป
มื้ออื่นบ่ครับ
วันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์ ขึ้นศาลปู่ขาวใหม่
ผมได้มีส่วนร่วมให้ว่าข้อยจะเฮ็ดส่วนร่วม
เออ <laughs> กำนัน ท่านนายกก็มีส่วนร่วมคือกันนะครับ เออ งามแฮง งามแฮงครับ
โอ้ ไป
งาม งามครับผม งามครับ สุดยอดเลยศาลปู่ขาวนะครับคุณผู้ชม
ไปจังหวัดน่าน ไปตัวเมือง
เลขที่ขนศาลปู่ขาวมานะครับคุณผู้ชม เลขรถ ส่องเลขรถที่ขนศาลปู่ขาวมาสวยงามมากก็คือ 3754 โอ้ สวยงาม สวยงาม
เห็น ทีแรกเพิ่นก็บ่ทันให้เห็น
ครับ
เพิ่นก็บอกแต่พ่อว่าเห็นบ่นี่
อ๋อ ครับ
โตแรกเด้
ครับ
ในไพ่สามโตนี่โตแรก
ตัวแรก
เออ นี่ เพิ่นก็ว่า
เจ็ดที่นี่ผมว่า โอ้ บ่แม่น หก
ก็สิเป็น
หก ครับ
เออ พ่อว่าเป็นหก
ครับ
บาดที่นี่เพิ่นย้านพ่อบ่เข้าใจ เพิ่นก็เลยวงกลมไว้อย่างดี หกเมืองเกิงเลย
หกหม่องกงแล้วก็วงกลมไว้ โอ้
มาที่นี่ท่านก็บอกว่า ยังอยู่อีกสองโต
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งให้ดี คำนวณให้ดีซะก่อน ถ้าโตใดมันอยู่แล้ว เพิ่นก็สิวงกลมให้สู่โตเลย เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
แต่ที่เพิ่นวงกลมมานี่คือเพิ่นมั่นใจแล้วเด้ โตวงกลมไว้นี่ คือเพิ่นเห็นจังซี่
ครับ
เห็นจังซี่
เพิ่นเห็นจังซี่ไว้
คือเพิ่นเห็นจังซี่
สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ